ปีใหม่พอดีครับวันนี้มาคุยกับคนดังครับ เฮียปราโมทเตชะละพีพัฒน์ครับถึงที่ทำงาน
ครับ
นะครับที่บริษัท5คูหาเลยนะครับวันนี้เฮียปราโมทมีอะไรดีๆมามอบให้สมาชิกและท่านผู้ชมครับ ปีใหม่ 2560 ด้วยกัน
วัน
ครับเจอเลยครับ
นี้ผมขอโชว์พระสมเด็จเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ
สมเด็จเลยครับเฮีย
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดา
เนื้อสวย
โอ้โหสุดยอดเลย อันนี้จากที่ไหนครับ
เห็นไหม ของวัดระฆังครับ
วัดระฆังเหรอเฮีย
อ่า
โอ้นี่ผมซูมเข้าไปใกล้ๆครับ โอ้โหสุดยอดโอ้โห เนื้อจัดขนาดนี้เฮียได้มายังไงครับเนี่ย
ก็ได้มานานแล้วฮะ
อันนี้เป็นคนใจรักพระสมเด็จเลยว่างั้น
ใช่ครับผมสะสม
นะครับ
เนี่ย
ดูยังไงครับดูยังไงเฮีย
ก็ดูเนื้อมวลดูมวลสารความแก่งความเก่าเนี่ย
อ๋อดูมวลสารความแก่งความเก่าองค์นี้เป็นเนื้อมวลสารอะไรครับ
ก็พระสมเด็จเป็นพระผงทั่วไปนะ
เป็นพุทธคุณหรือว่าอะไรเฮีย
พุทธคุณ
นะ องค์นี้
เมตตา
เมตตานะครับขอบข้างเป็นไงตะกี้ได้เราได้คุยกัน
ขอบก็คือว่าดูแล้วเนี่ย
ครับ
ชัดไหม
ชัดครับ
เนี่ย เห็นไหมครับพระเก่าพระใหม่เนี่ยขอบนี้ต้องได้อะไรก็ต้องได้เนื้อได้
ถ้าเราจะแนะนำท่านผู้ชมที่จะศึกษาเรื่องพระสมเด็จ
ไอ้พวกนี้มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวแล้วมันอธิบายลำบาก
ยังไง
มันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ถ้างั้นต้องให้โทรมาสอบถาม
ก็ต้อง ดูเนื้อดูอะไรต่ออะไรด้วยหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบ
มีพิมพ์ด้วยใช่ไหม
ครับมีพิมพ์มีอะไรต่ออะไรด้วย
เอาละ
นะครับ
ถ้างั้นปีใหม่นี้ขอเฮีย ให้เบอร์ใหม่ของเฮียนะครับเพื่อจะได้ติดต่อ ไม่ว่าเรื่องราวอะไรที่เป็นสิริมงคลนะครับสำหรับเฮียครับก็เดี๋ยวให้เฮียฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับนี่คือพระสมเด็จนะครับที่เฮียเปิดกรุกันเลยวันนี้นะครับ
สองเบอร์
นี่นะครับ ท่านทุกคนนะเห็นแล้วก็ต้องอยากได้เหมือนผมแหละ อ้าวขอเฮียบอกเบอร์โทรด้วยครับ
061
061
882
882
5326
5326
ครับกับ 061
061
917
917
4354
4354
ครับ
นะครับแนะนำเรื่องการดูพระนะครับใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
เรื่องของพระสมเด็จ มีลักษณะยังไงมีกี่พิมพ์เฮีย
มีต้องโอเป็น10พิมพ์พวกนี้
ตอนนี้ทราบว่าเฮียประโมทได้ทำพระสมเด็จอยู่ด้วย
นะ ครับก็คือทำถวายวัดต่างๆ
ที่จะ โอ้โหมากเลยประมาณเท่าไหร่ครับเฮียประมาณ
ก็หมื่นกว่า 20,000 องค์ครับ
หมื่นกว่า 20,000 องค์
ครับ
โอ้คนใจดีอย่างนี้
ครับมีมวลสาร ขุนแผนขุนแผนบ้านกลาง
มีมวลสาร
กับ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิง
โอ้โห
ที่แตกหัก
ไปได้มาจากไหนครับ
ก็คือคนที่เขาศรัทธาทำบุญเขาก็ให้ผมมานะครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอบพระคุณเฮียปราโมทเตชะรพีพัฒน์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับจดจำเบอร์โทรศัพท์ของเฮียปราโมทให้เรียบร้อยนะครับ มีอะไรก็สามารถโทรมาคุยกันได้เหมือนเดิมนะ
ได้ครับ ได้ครับยินดีให้ที่ปรึกษา
ครับวันนี้ข อบคุณเฮียปราโมทมาก